น่าจะยังอยู่
คณะไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะชุดซ่อมปืนอะสรุปไม่ลดราคาใช่ป่ะเห็นลดมาพันเดียวเองโห
ก็ยังเห็นเขาบอกว่ามันตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วก็ราคานี้ไม่ใช่เหรอคะ
อ่ะโอเคแสดงว่าน้าจำผิดมาจากเซิร์ฟอื่นแต่ลองคิดตามนะ
ใครเอาหมวกอะไรมาวางตรงนี้เดี๋ยวคณะกดขายให้หมดเลยนะ
เฮ้ย
อ๋อเปอร์เซ็นต์ต่ำแล้วขายไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ ลองคิดดูปืนบางกระบอกอะ เจ็ดแปดร้อยเองนะ แต่ชุดซ่อมอะแม่งเจ็ดพันอะมันเกินไปปะล่ะ
นะ หน้าเอาแบบไหนเอา แบบปิดปิดเต็มหรือว่าเอาแบบ
No loitering.
แบบข้างนู้นเดี๋ยวลองดูนะ
เออ เฮ้ยเสียมดื้ออะไรบนนั้นมา
อือฮึ
เสียปีนอะไรบนนั้น
อืม
ของข้างซ้ายนี่หว่า
เออข้างหลังโอเค
เดี๋ยวไม่เจอกันนานเลยนะคะ
ครับ ไม่เจอกันนานเลย ไม่ได้เล่นเลย
เสียไปกับปี
ทำไมเสียไม่เข้ามาเล่นคะ
เสียไปกับปีใหม่มา
น้าชอบ น้าชอบปิดแบบนี้หรือว่าชอบแบบโล่งๆ
เออ
เฮ้ย
ใช่
แบบนี้
ปิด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 เออรถเราต้องปิดเออ
ชอบปิดใช่ไหม อ๋อต้องปิดใช่ไหม
ปิด
โอ้มันเต้นเยอะเลย
กัด ปิดปิด
แป๊บหนึ่ง
มันจะได้จำง่ายๆเออ ปิดแม่งหมดอ่ะ งานนี้มันต้องปิดให้หมด
Yeah, yeah, see.
เสียอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ในรถ
อยู่นี่ร้านรถร้านรถ
เนี่ย
อืม มันมีฝากระโปรงไม่มีนะนะ
ฝากระโปรงไม่มีเหรอ ไม่มีไม่เป็นไร
อืม
เสียนี้เสียนี้
เฮ้ย มีพลุด้วยเหรอ เออ เท่ว่ะ
ไม่เคยเห็นพลุ มันต้องไว้จุดกลางคืนดิจุดกลางคืน
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย เท่ว่ะ
หนึ่งสอง
ซื้อได้เสียไม่ซื้อไว้จุดกลางคืนนะ
สอง หนึ่งสอง
ไหนอะ ซื้อตรงไหนอะ?
นี่อ่ะร้านนี้เนี่ยนี่นี่
สาม สี่
อ๋อร้านนี้เหรอ?
เนี่ยร้านตาเนี่ยร้านตาเนี่ย
หนึ่ง
เออมีหมดเลยเนี่ย
หนึ่ง
เท่าไร เท่าไร
สองสาม
เอ้ยใครเอาหมวกอัศวินมาวางเนี่ย
สี่ ห้าหก
น้ำมันขายไม่ได้แล้ว
โรคจิตเก็บหมดแล้วด้วย
<chuckles>
มีทั้งหมดหกชิ้นนะนะ
อะอยู่ในโหมดอะไรอะ พลุอะ
ผู้เหรอ
อา
เดี๋ยวนะเข้าไปที่
เบ็ดเตล็ดเปล่า?
คณะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ เข้าไปที่เบตเตอร์เลตอยู่ล่างสุด
คณะขับรถมานี่ดิ
อะไรนะคะ
ขับรถมานี่ขับรถมานี่
อยู่ อยู่เกือบล่างเนี่ยเนี่ย
ชื่ออะไรอะ?
ยังขายของไม่เสร็จเลยอ่ะ
อยู่ตรงกลาง ผู้กองใหญ่ไง
อ๋อ
ผู้กอง
ไม่มี
ทำไมคะ
ใหญ่
เดี๋ยวติดติดไอ้นี่
ของของ ของเบตเตอร์เลตเห็นไหมแล้วแก
อะไรคะ
ติด
เลื่อนมา
อา
เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลื่อนมา
ติดให้
อ๋อ พลุกองใหญ่
ช้าๆ
โอเคๆ
เอาไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอารถมา
เออนี่แหละ
<laughs>
โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ เออเท่ดี
อะไรอะ
ไม่อยากขายทิ้งเสียดาย
ทะลุทะลุให้อะไรไป ขายต่อดิขายต่อดิอย่าให้ฟรี
นะ
นะก็เขามีน้ำใจกับหนู
อย่าให้ฟรีกูเก็บไปขายแม่งเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคณะเหมือนกูกูเก็บขายแม่งเลย เฮ้ยถืออยู่ในมือเสือแล้ว
อืม
ยากที่จะวางลงแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
โอ้ย
กูล็อกรถกูก่อนแล้วกูกลัวคณะผายเลยนะคณะมาใกล้เนี่ย
นะล็อกเดี๋ยวคณะก็ปลดล็อกได้
ถ้าปลดล็อก
นะจะคืนมาดีๆหรือเปล่า
ถ้าปลดล็อกนะ
เออคณะ
ถ้าปลดล็อกนะพรุ่งนี้ก็ไปดูที่บ้านได้หายอ่ะ
นะจะคืนดีๆไหม
ย้ายเซิร์ฟอ่ะ
รีมูฟล็อกแล้วนะ
คณะเอาเอาไปใส่รถเลยเนี่ย
เดี๋ยวมานะคะมีคนเรียกแอดมิน
แอดมินไง
เอา
แอดอยู่ไหมครับแอดอยู่ไหม
เชื่อ
โอเคเอาไป
เสียไปด้วยกันไหมคะ
นี่เดี๋ยวจะไปล่าสัตว์ครับ
เนี่ย
แอดเขาเรียกแอดอ่ะอยู่เปล่า
ค่ะกำลังค่ะกำลังค่ะ
แอดเออน่ะเขาเรียกแอดอ่ะ
อ้าวเวรกรรมแล้วเราจะติดยังไงเนี่ยต้องให้คณะมาติดเองอ่ะ
เดี๋ยวคณะกลับไปที่
เอา
Discord นู้นก่อนนะแป๊บนึงนะคะ
ได้ได้
คณะบอกบอกเขาลด ที่ซ่อมปืนด้วย
เขาลดแล้วเขาลดแล้ว
ลดเหลือเท่าไหร่
ไม่รู
เกิดเรื่องที่
้
ลดพันเดียวเนี่ยนะจากเจ็ดพันสี่เนี่ยนะ
บ้านครับผมว่า เกิดเรื่องเกิดเรื่อง
โอ้โห
เกิดเรื่องเกิดเรื่อง
เอ๊ะนะน้าไม่บอกที่บ้านผมเยอะแยะ
ไม่อยากไม่ไม่แกคิดดูคือเอาจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากให้ให้แบบมันเหมือนชีวิตจริงการตลาดแบบให้เศรษฐกิจมันเดินไม่ได้ใช่ป่ะแกลองคิดดิเอา
อืม
ปืนบางกระบอกหกร้อยอ่ะแต่ที่ซ่อมเจ็ดพันสี่อ่ะแกว่ามันเหมือนจริงเกินปะ
อ่ะ
มันเกินไปนะเว้ยราคามันบ้าเกินไปอ่ะ
เหมือนจริง
ถ้าปืนหกร้อยอ่ะชุดซ่อมอ่ะเต็มที่ก็ไม่เกินสองพันห้า
อ่าใช่ใช่
เออ
มันถึงจะ balance กัน
เออให้ให้สามพันด้วยอ่ะ
เขาเรียกว่า supply มันต้องพอดีกับ demand
ใช่ ใช่แต่อันนี้แม่งที่ซ่อมปืนอ่ะเจ็ดพันสี่อ่ะมึงบ้าไปแล้ว
ไป
เออ
น้าจุดพูดิพูดิน้าจุดพูดิมันเหลืออยู่มั้ยเนี่ยพู
หมดแล้ว จุดไม่ได้แล้วนี่หมดแล้ว ซื้อใหม่ดิอยากเล่นอ่ะ
ไม่ บัตรอยู่ที่บ้านที่พี่เกียจเปิดใหม่เดี๋ยวค่อยไปเอา
อ๋อ
ฮะ ต้องซื้อต้องซื้อที่บ้านไม่มี
ว่า อะไร
พลุ
คุคุยคนละเรื่องเออเออเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเย่ไปกดตังค์ให้
ฮะ
เท่าไหร่
เออเออคนกันเองเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหกชิ้นใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กูกลัวใจตรงมึงบอกคนเดียวคนกันเองนี่แหละ
หกชิ้นกันเองเออหกหกพันห้าเก้าพันเก้าพัน เก้าพันลด
เก้าพัน
ลดเก้าพันลดลดลดให้เหลือแปดพันห้า
เออ เออเดี๋ยวกูไปเอาธนาคารอยู่ไหนเอ้ย เสียเสียมาดูต้นทางกันหน่อยผมจะปล้นธนาคารวะ
ผมช่วยมา
เฮ้ย
ว่างอยู่พอดีเลยขอให้บอกอะ
แปด
เฮ้ยเดี๋ยว
แปดพันห้าแปดพันห้า
ธนาคารแม่ง
เอามา
คนคนกันเอง
ธนาคารแม่งอยู่ไหนวะ
อะไรลงอะไรนี่
อ๋อนี่นี่นี่มันไม่เหมือนไอ เอาโพสตรงน้าอยู่ไง
เรื่อง ระเบิด
ไอ้ไม่มันเฮ้ย
ก็ยิง ไอ้นี่ก็ยิงจังเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเสียเฝ้าธนาคารด้วยก่อน กูลืมบัตร เอ ที เอ็ม ว่ะ หาเอ้ย
ตอนแรกจะให้ลองทำ
บอกอยู่แล้ว
ล็อกรถแล้วนะล็อกรถแล้วนะ
เออ ล็อกแล้วล็อกแล้ว
นี่ ดีดีนะเดี๋ยวมีคนมาขายไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs> เฮ้ยอยู่กลัวอะไรเราอยู่กับเด็กแอดมิน
มีโฮ
อุ้ยไม่ใช่
ไม่มีแอดมินไม่มีแอดมินเราเล่นกันเองล้วนๆเลย โอ้ เดี๋ยวนะกูเก็บหมวกอัศวินมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ นะเอาเอาขออ่านได้ไหมงั้น
เอาไปดิ
หมวดหมวดสวินโอเค
เออนี่เอา เอาเพื่ออยากเป็นแก๊งเดียวกันเอาไป
พอดีเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาเขาชอบพอแล้วนะเยอะเกิน
เออ
เยอะเกินนะเอาไปขายไปโอ้โห
เอาไปดิ เออ ขายไม่ได้ไอ้ ธนาบอกขายไม่ได้แล้วเออ
ฮะ
ตามจริงมันขายมันขายได้ราคานะหมวกอัศวินดาบอัศวินอะ
ทำไมอ่ะ โอ้สวินอยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยวนะ มันต้องขายได้สิ
ลองขายดูดิคณะบอกขายไม่ได้ราคา นี่ยังงงเลยอะไรวะ
Greetings, valued customer.
สวัสดีครับผมมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดผมมาปล้นธนาคาร เสียเขาไม่ให้ดีๆวะทั้งหมดแล้วเราต้องใช้กำลังแล้วล่ะ ทะลุ ทะลุ เฮ้ยหลุดกันหมดเลยเหรอวะ ฮัลโหล ชิบหายละไปไหนกันหมดวะ
Please come again.
ฮัลโหล อ่ะชิบหายแข่งกันหมดเลยวะ หลุดอ่ะ
อันนั้นประตูหลังสองบานแล้วก็หน้ากระจก
หลุดหลุดอ่ะ ทะลุเท่าไหร่นะ ฮัลโหลฮัลโหล
Welcome to the most secure place on the island.
แม่ง กระตุกชิบหายเลยวะ กดตังค์ก่อน ถอน เก้าพันเลย เรียบร้อย เอ ที เอ็ม อยู่ครบไป แม่งกระตุกชิบหายเลยว่ะ
Pleasure as always.
อันนี้ อันนี้น่าจะหลังขวา ใส่เดินไปที่ body ขวา
แล้วยังไงต่อนะคะ
ก็เอาวางวางแล้วก็เอาเชือกรัด
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปที่ไปที่ไปที่ body ขวาแล้วก็มากด
ไปที่ body ขวาแล้วก็มากด F ค้าง
F ค้างแล้วมันจะแล้วมันจะขึ้นว่าติดตั้งติดตั้ง
ขึ้นว่า
นี่ นี่เคยทำอยู่นะแต่กว่า
เดี๋ยวคณะปลดล็อกแล้วทำให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ทำเองจะได้เป็น
ได้ได้ได้
น้าเคยทำเองครั้งหนึ่งแม่งกูถอดฝาออกหมดเลย กว่าจะเป็น กว่าจะเป็นโคตรมั่วมั่วอยู่ตั้งนานอ่ะ ฮารุเอาเอาตังค์มาก่อน
No loitering. Either buy or get lost.
โอ้รู้สึก เหนื่อยจริงๆเลยวะชีวิตเนี่ย
ไหน
เอา ไม่สนไม่สนใจเราเลย
ไหน ตัง ตังอยู่ไหน
เอาวางแล้ว
ตัง โอเค
เก้าพัน
แปดแปดพันห้าเขาบอกแปดพันห้า
เออเอาไปเถอะ
โอ้นะ
รวยอีก
หาว่า
ไป
เออ
ผม
รวยซะแล้ว
เดี๋ยวก็หาว่าผมเคี่ยวอีก
Yeah, yeah.
ไปรวยซะแล้ว
เสียอยู่ไหนเนี่ย
กำลังเข้าอยู่หลุดเมื่อกี้
นะรถหนูเทปะ
ฮะ
หลุดเหมือนกันนะ
ฮะ
ไม่ได้หลุดหรอกผมออกดิสมันเป็นอะไรไม่รู้เลยออกไปเลย
เออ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 
อืมอืม
คณะแล้วทำไมเรารู้สึกมันแหลกอะเวลาเราเข้ามาออฟโพสเนี่ย
ได้ ได้ได้ไหม
แหลกบ่อยมากนะ
แหลกดีทรัพยากรมันเยอะนะ นะนะตอนนี้คณะไม่ได้อยู่ในดิส
ว่า เออหลุดอีกแล้วเหรอ
ไม่คณะเขาไม่ได้อยู่ในดิสเขาออกไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับกด B ครับ
ฮัลโหล
เหรอ
กลับมาแล้ว
โอเค
ที่ Discord มันเป็นไรไม่รู้ค่ะ
อ๋อ
เออ
อ่า
อ่า
ใช่
ฮะ
แบบผมเลย Discord เป็นอะไรไม่รู้เด้ง
มีรถมามีรถมายิงได้ป่ะ
อืมอืม ไม่ได้
ยิงไม่ได้ค่ะ
ลูกกระสุนเยอะอะ
ใครอ่ะ
คนเนี่ยต้องคนเนี่ย
อ๋อ
ลองยิงดูนะ รู้
ยิงเลยคนตีนี้ยิงเลยค่ะตีนี้ยิงเลยค่ะ
รู้รู้อยู่ รู้อยู่ว่ายิงไม่ได้ยิงไม่เป็นไรอะแต่อยากจะยิงไง คณะให้ผมยิงนะครับผมไม่เกี่ยว
คณะไม่ได้พูดนะคะนะคะ
คณะไม่ได้พูด
คณะบังคับผมคณะบอกว่าถ้าผมไม่ยิงเดี๋ยวเขาจะปลดล็อกรถผมจะขโมยรถผมมาไปขายผมขอโทษครับ
ร้ายกาจ คะน้าร้ายกาจ
ลูกสาวออกไปแล้วเหรอ
ข้าเอา
น้อยน้อย
เราไปขายของต่อก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่
ได้ได้ครับโอเค
พอได้ของแล้วก็ไปเนี่ยแหละจำไว้ทารุเอ้ยทารุจำเอาไว้จำเอาไว้
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จำเอาไว้ทารุ
ไม่เป็นไร
เราไปขายของก่อน
ขี่กับสาวมึงบอกไม่เป็นไร กูรู้สึกเสียใจยังไงไม่รู้
เดี๋ยว
นาก็ไปแต่งสาวดิ
เดี๋ยวเขา ไงนะเดี๋ยวเขาก็หานี่มาให้เขาก็หาเครื่องปั่นไฟมาให้ตู้เย็นมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ชาติไหนจะได้อ่ะ
<laughs>
เออ
นะนะขับออกมาก่อน เตรียมไหม
เสียบอกเดี๋ยวเสียวิ่งกลับ
Bye.
โอ้โหวิ่งแป๊บแป๊บก็เหนื่อยแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยสเต็งมันลดหรือเปล่า
เสียวิ่งกลับใช่ไหมโอเคไปแล้วนะ
นี่เห็นได้แล้วผมจะกลับไง
ของแต่งมีน้ำหนักมีมีผลกับน้ำหนักรถไหม
ไม่มีเหรอ
เออ
น่าจะมีนะ
ไม่ได้ไป
สรุปเราจะไปไหนกัน ไปกลับบ้านก่อนไหมไปเอารถใช้รถมันแล้วจะไปไหนเนี่ย
วันนั้นนะคะวันนั้นใครใครที่มีใครลืมเสื้อเอาไว้ไหมคะในนั้นมันมีบัตรเครดิตอะอยู่ที่คณะนะคะ
อ๋อบัตรบัตรผมบัตรผม
ฮะ
ไม่ใช่นาและไม่ใช่ละของตี้เนี้ยของตี้เนี้ย
บัตรนาย
เสื้อที่ไหนอ่ะ
ทิ้งไปเลยนะคะ
ทิ้งไปเลยก็ได้
ทิ้งไปเลยซื้อบัตรใหม่เอา
โอเค
ซื้อ member เอา
โอ้โหอวดอะอวด <chuckles> เขาอวดรวยอะค่ะ <chuckles>
เอานี่ทะลุขับดิไป
เออเอาลูกธนูกลับไปด้วยครับลูกธนู
เงินในบัตรกดออกมาได้หมดเลยใช่ไหมคะ
กดเลยกดเลยผมรวยกดเลย
อ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆน่าจะไอ้
กดเลย
แสดงว่าไม่มีเงินแล้วในบัตรอะ
นี่แล้วมั้ง
โอ้ยเอาไปเช็คแล้วด้วยอ่ะ สุดจริง สุดจริงอ่ะโอ้
โอ้ย
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ใครขับอ่ะไปดิมาขับ
เอาเอาผมขับไปไหนกันอ่ะ
กลับบ้านก่อนไงไปเอารถแกไงแล้วก็ไปบังเกอร์ปะล่ะ
อ๋อได้ได้ได้
โอ้นะห้าวลงบังเกอร์
เสียถามเสียดิถามเสียดิ ไม่เสียไปโดนซอมบี้ตุ๋ยมาอยู่จะไปแก้แค้นซอมบี้
บังเกอร์ เมื่อวานเสียเกือบขิด
เออ
ทำไมอะคะ
บังเกอร์แซดบังเกอร์แซดศูนย์อย่างโหด
วันไม่ไม่โหด
เออ
มันจะเยอะตามจำนวนคนค่ะคนยิ่งเยอะซอมบี้ยิ่งทวีคูณตามจำนวนคนที่ลง
อ่าจริงด้วยเห็นไหมตามจำนวนคนจริงด้วย
อ๋อ เมื่อวานไปกี่คนอะ เสียไปกี่คนแค่สองคนเองอะ
ไปกันสองคน ไปสองคนน่ะ
คณะเห็นแล้วมีคนลงตอนแรกคณะจะไปเทสตรงนั้นแหละแต่เห็นมีคนฟาร์มอยู่ก็เลยออกมา
โคตรเลย สองคนนี่เนี่ยโอ้ยมันจะมีตรงทางเข้าอ่ะ
คณะเห็นหมดเลยป่ะเวลาเวลาใครไปไหนอะไรยังไง
ไอ้ตัวนั้นน่ะตัวแสบ
เห็นไหมดูได้ไหม
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่ไม่ มันมีอยู่ ตอนน้าเข้าไปขายของในเอาโพสอะ
ทำไมคะ
เออก็น้าคุยกับเขาดีๆแม่งควักกระบองออกมาฟาดน้าว่ะ เออ
ก็นา ก็นา
น้าอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยอันนั้นอะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ออก ออกก่อนออกก่อน
เอออันนั้นอะเขามาฟาดเลย
ลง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 ทุกคน
คุยด้วยก็ไม่คุยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตี้นี่กูเสียวสันหลังแล้วกูฟาร์มกูเสียวสันหลังแล้ว
ไม่รอ เขาอยากเล่นกับนาหรือเปล่า
เสีย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวให้โจ๊กหมูไปช่วยก็ได้
เสีย
พักดิพักดิเฮ้ยเสียไม่ออกมา
เสีย เสียเสียไปไหน
เสียครับ เสียมึงออกมาก่อนครับรถ เอ้ย เสียไปไหนวะอ๋อเสียไปเล่นกับลูกสาวแป๊บนึง
เสียไปดูดลีแน่เลยเสีย
เสีย เออว่ะ เออได้ยินเสียงเสียคุยกับลูกสาวอยู่ชิบหายแล้วกูคว่ำอยู่เออกูนอนรอแล้วกันนอนรอเสียก่อน
เออ
นอนรอเสีย เออชีวิตซอมบี้ไม่มีมั่งเลยอะ เออคณะแล้วตั้งไม่ได้ใช่ไหมซอมบี้เนี่ยตามในป่าตามอะไรให้มันเกิดเพิ่มไม่ได้ใช่ไหม
แค่นี้ก็พอแล้ว
คณะหนีออกจาก Discord อีกแล้ววะ
ยังอยู่ยังอยู่
มันเซ็ตยากอะค่ะนะเพราะว่าอย่างบางทีเราลดใช่ไหมคะถ้าเกิดบางทีแบบเราเพิ่มอย่างเงี้ย
เอออ่ะฮะ
มันก็จะไปเยอะในพวกบังเกอร์อะแล้วพอเวลาเขาลงบังเกอร์ไม่ได้อะ มันก็มันก็ยากอีกอะอย่างบางทีเราไปเซตในบังเกอร์ให้มันน้อยกลายเป็นว่าข้างนอกอะมันไม่มีเลยอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยทุกวันเนี้ยข้างนอกไม่มีเลยนะ
มันยากอะ
เออ
ก็พอมีอยู่นะลองนะลองนะลองถอดชุดซอมบี้ออกก่อน
เนี่ยเนี่ย พูดพูดเหมือนใครนะอีกคนนึงอะชื่อเขาชื่ออะไรวะคุยกันแทบทุกวันแม่งไม่รู้จักชื่อเขา เขาบอกให้นะลองถอดวันนั้นถอดออกวิ่งแม่งรอบป่าแม่งยังไม่เจอสักตัว
นะยิงปืนด้วยค่ะนะ
ไม่ไม่ไม่
ก็เลยแบบ
ยิงปืนด้วย
สรุปแล้วนะจะเชื่อใครดีวะ
นะวิ่งนะยิงปืนนะต้องทำเสียงดังๆค่ะ
เออ ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ เสียไปไหนมา
ไปสูบบุหรี่มาแป๊บนึงนะ
บ้าแล้วเดี๋ยวไปสูบบุหรี่
เออเลิกเลิกดูดเชื่อผมผมยังเลิกแล้วเลยผมเลิกมา แปดปีแล้ว
เลยดีสุขภาพดีขึ้นมา
ก็ดีขึ้นอ่ะอึดอึดขึ้นอ่ะ
เลิก เลิกยากปะ
ไม่
วันเดียวถ้าเราจะเลิก
เลือก
อ่า
ผมผมเลือกวันเดียว
นี่อ่ะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงคือเนี่ยซื้อบุหรี่มาตอนนั้นแล้วนึกยังไงไม่รู้
อ่า
เจอเพื่อน ส่งให้เพื่อนบอกอ่ะกูเลิกแล้วมันยังขำเลยมันบอกใช่เหรอวะ
อ่า
ก็ตั้งถึงถึงทุกวันเนี้ยก็ยังไม่ดูดอีกเลย
แล้วแล้วเวลาเวลาเดินผ่านคน
เออ
ผม
ดูบุหรี่หอมปะ
ผมมีเคล็ดลับ
เหม็น แม่งกลายเป็น
เออ
เหม็นเหม็นตอนนี้เหม็น
เหม็นว่ะ เออ แม่งเหม็น
ผมมีเคล็ดลับ
เลิกเชื่อผมอะเชื่อผม
เตี่ย พกพกถั่ว
กลัวอะไรอะ
หรือหรือหมากฝรั่ง
อ๋อ
ทุกอย่างอะ
พอพอเวลารู้สึก
ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรา
พอเวลารู้สึกเหงาเหงาปากอ่ะ
เออ
มันจะมันจะมันจะอยาก
ใช่
นั่นแหละก็เลยต้องดูดต้องก็เลยต้องเคี้ยวหมากฝรั่งหรือว่าต้อง
ลุงลุงดูดด้วยเหรอ
กิน กินถั่ว ดูดเมื่อก่อนดูด
เหรอ
ใช่
เมื่อก่อนดูดเดี๋ยวนี้เป็นเป็นระยะ
จริง นะใจเย็นใจเย็น นะใจเย็นเย็น
<laughs> ของแท้ ผมว่าจะเลิกอะไรเนี่ยเลิกไม่ได้สักทีเนี่ย
เออนี่ก็เลิกไม่ได้
นั่นแหละ นั่นแหละถ้าเราเหงาปากอ่ะก็ต้องหาอะไรเคี้ยว
นี่ไปไหนเนี่ยไปบ้านใช่ไหม
ไปบ้านก่อนดิไปเอารถแกไงไปเอารถพวกแกแล้วก็ไปบังเกอร์มันจะได้ขับไปได้เออ
อ๋อ
ใจ
ก็ลืมไปบ้านดีกว่า
เออ
เออ
เฮ้ยถามไหมว่าเลี้ยวไปมันจะไปไหน
What's up อะไรวะ
ตัดไปเลยตัดไปเลย
เดี๋ยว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 
ออกซ้าย
ขอดูแผนขอดูแผนที่นิดนึง
ออกไปเลย
ผมต้องขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อน จริงๆผมต้องวิ่งทางเส้น
ไอ้ทะลุทะลุออกซ้ายมือออกซ้ายมือเลยตัดเข้าป่าตรงไปเลย
เออ ครับ
ออกซ้ายไปทางเส้นสุขสวัสดิ์อ่ะ
เออ
แล้วเรียบแล้วเรียบพระรามสี่ไป
สุขสวัสดิ์ เรียบรามอินทราไปฮะ
เออ
ออกซ้ายเลยเข้าป่าเข้าป่าตัดตรงไปเลย
เออ
น้ำมันดีตรงนั้นน่ะ
<laughs>
เนี่ยออกเส้น กาญจนาเนี่ยขึ้นทางด่วนไปเลย
เออ
เออ
เสียทีเดียวจบจบ
เออ
เดี๋ยวดูแผนที่ให้ ซ้ายอีกซ้ายเยอะๆหักซ้ายอีกหักซ้ายอีก
มันต้อง นี่มันขึ้นเหนือแล้วนะ
เออกระดูแผนที่ให้อยู่เนี่ย ซ้ายมืออ่ะซ้ายมือเลี้ยวซ้ายไปดิเห็นถนนมามันเราต้องไปทางนู้นอ่ะเออนั่นแหละ
เห็นเห็นเห็น
จะทำอะไรกันเนอะ
มาเอาโพสต์กำลังกลับ
เออนั่นแหละ ตรงไปเลยตรงไปเลย
หินเยอะนะ ก็นี่ไงเส้นนี้ไม่ใช่เหรอ
พวกเราเนี่ยมันพวกบุกเบิกจริงๆด้วยเนี่ย
<laughs> แน่นอนทางธรรมดาเราไม่ไป
เออ
มันไม่น่าจดจำ
เออใช่
เดี๋ยว ผมกินอะไรเข้าไปวะ
อ่า
ภาพซ้อน กูว่าแล้ว
ต้องใส่ต้องเลิกก่อนแล้วแหละ
เสียเสียเสียดูบนภูเขาหน้าบ้านผมเห็นไหมน่ะ
ลืมเช็ค
ไหน
เห็นบ้านผมไหมน่ะนั่นน่ะ
เออเออเออ
โต มองไว้พอดีเลยน่ะ
ได้เห็น
อันที่สองอ่ะอันที่สองบ้านผมพอดีเลย
เออผมต้องถอนตัวก่อนแล้วแหละ แม่แม่แม่ดุแล้ว
เอา
แม่ดูแล้ว
แม่ตี
เลิกเลยเหรอ
เออเดี๋ยวไปพรุ่งนี้ต้องเลิกแล้วแหละพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวไม่ได้ไปทำงาน
อ๋อเอ้ย
เด็กจะนอน
เดี๋ยวไปออกเกมที่บ้านเนี่ยไปออกเกมที่บ้าน
เด็กจะนอน อ่าอ่า
เออบอกแม่บอกแม่ขออนุญาตแป๊บ เออว่าของคุณแม่ของผมลูกว่ะคุณลูกสาวก็ไม่ยอมคุณลูกสาวก็ไปโรงเรียนแต่เช้าอ่ะ
เออ เออเนี่ย มามองมองกันแล้วเนี่ย
เออ
พรุ่งนี้เล่นแต่เช้าเลย
พรุ่งนี้นะเหมือนเดิมมาสองทุ่มอ่ะ
ล่ะ
เออทำงาน
ตะวันทำงานเนี่ย
ก็ตีห้าก็ออกจากบ้านแล้ว
อ๋อ ลุงอะลุงทำงานมาพรุ่งเนี้ย
ตามทำงานแล้วอืม
เออ จะไปดูบุหรี่บุหรี่อะเลิกแล้วก็เลิกเลยอย่าไปดูด
น้าเลิกนานแล้วน้าเลียอย่างเดียว
เออ
เอ้ย ของจริงจัด
อันนี้อันนี้เลิกไม่ได้ทำไงแม่งก็เลิกไม่ได้วะ
อืม
พยายามแล้วแม่งเลิกไม่ได้ เฮ้ยใจเย็นดิจนต้นไม้ด่าเลยพอพูดเรื่องนี้คนต้นไม้อย่างเดียวเลย
<laughs>
โอ้โห ซ้ายซ้ายซ้ายเออ
จนต้นไม้มันตายได้นะ
เก้าทีคือใครอะ
เก้าทีต้นไงต้น
อ๋อสวัสดีครับลุงลุงพี่ต้นสวัสดีครับ
เก้า เก้าทีเลยเหรอ
อืมผมได้วันละเก้าทีอ่ะ
เฮ้ยพี่ต้นนี่ป่ะที่ตกปลา
ใช่ครับ
ใช่ใช่
พี่พี่พี่แบบเวลาปลากินสอนหน่อยดิ
นะเอ้ย นี่ พูดเรื่อง
ผมไม่เคย
มาเลย
นี้นะ พูดเรื่องนี้ทารุแม่งขับรถตายอย่างเดียวเลยวะ
ผมไม่เคย เลย พี่สอนหน่อยดิอยู่ที่เดี๋ยวเจอที่บ้านเนี่ยผมลองตกปลาแป๊บนึงคือเอาตัวเดียวเนี่ยผมจะได้รู้ว่ามันตกยังไงไง
มา ได้เลยไม่ยาก
พี่สอนผมหน่อยเพราะเวลาปลากินแล้วอ่ะมันคอยจะหลุดอ่ะมันหลุดตลอดเลยมันกินแล้วนะทีนี้มันเราเอาขึ้นแล้วมันหลุดอ่ะพี่
easy
โอเค
โอเค
ไปจอดนอกจอดนอกเลยจอดนอกน่าจะไปบังเกอร์
นะน้ำมันจะหมดแล้วนะ
เออกูไปปั๊มมันก็ได้วะ
เนี่ยไปเนี่ยมีในในรถมีนี่เปล่า
มีมีมีน้ำมันอยู่มีน้ำมันอยู่
มีถังน้ำมันไหม
มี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 
ผมว่าผมกินเหล้าไปแน่เลยว่าสองอึก
เออ เผลอไปกินนะเด
โอ้ เหล้าจริงด้วยนึกว่าน้ำ
เนี่ยมาเจอตรงเนี้ย พี่ต้นพี่ต้นมาเจอตรงนี้
ได้ได้ได้
มันทำไมมันตกไม่ได้มันยากเลยอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกัน
น้าเอา
หน้าบ้าน
โอเคครับ
เอาเอาอาหารไปใช่ป่ะเอาอาหารไปแล้วใช่ไหม
เอาเอามา อาหารอะไรวะเอามาดิ
เอาไปยังอาหารนะเอาไปยัง
อันไหนอะอันไหนอะ
เอาไอ้นั่นน่ะเอาไปยังไอ้แช่วับนั่นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอนอนพักก่อนมันเหนื่อย
เอาเอาไปแล้วมั้งน่าจะเอาไปแล้ววะ
เออเอาไปอัน
สิบวิสิบวิ
เรือเรือเราเป็นอะไรเนี่ย
เรือมันชอบจมเราต้องไปไปขับถึงจะลอยขึ้นมา
ไอ้เรือเราเป็นอะไรเนี่ย
ไหนมีอะไรอีก
ไม่มีแล้ว
เอาเหรอโอเคพรุ่งนี้เจอกันหน้าบ้านตรงนี้แล้วกัน
ครับ
โอ้
น้าจะเอาเอาจอยไหม
แมวแล้ว ดูดูมันเป็นไงวะก็ยังเหลือยังเหลือ
อันนี้ก็ขายจอยตลอดเลย
ยังเหลืออยู่อันนึงนี่ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
น้าจะไป สิงสถิตอยู่บังเกอร์ไอ้ตรงไอ้นี่ก่อนที่น้าไปประจำเนี่ยไอ้อะไรนะเอศูนย์เนี่ย
ได้ได้ได้
เออจะไปเฝ้าเอาของก่อน
ได้
เอ้ยเดี๋ยวนะ ทะลุแกมีไอ้นี่ปะแฉลง
อะไร
เอ้ย
ไม่ไม่หัดไขอ่ะ
ไอ้ปลาไอ้ต้องกล่องปลาเราหายเปล่าวะ
แม่งเมื่อกี้ลืมซื้อว่ะ
กล่องปลาอยู่ตรงนั้นนะ
เอ้ย
นะหนูมีหนูขายให้เอาไหมชะแลงอ่ะ
ไม่มี เอาอะ
โอ้โหเบื่อคนขายอย่างเดียวเลยกู
มาละมาขายของ
หนู
เหนื่อย
นะนั่นแหละหนูถึงเก็บชะแลงเอาไว้เพราะหนูก็ขายไม่เป็น
ใจร้าย เนี่ยใช้แฉ
อ้าว
ขายของเก่ง
ลงเป็นแต่ไขควงอะใช้ไม่เป็นไขควงดำจะขายแล้วเนี่ย
ไข่ควงดำ
เอาเสียมานี่เร็ว จะมาสอนนี่นี่มานี่มานี่จะสอนจะสอนก่อน
นี่ไง ที่เหลือ
เรื่องอุปกรณ์ก่อน
อ้าวไหนเสียบอก ไอ้นี่แม่เรียก
ที่ต้องออก
เออจะเรียนเดี๋ยวเราเรียนตกปลาตัวเดียว
ขอนิดนึง เออ ขอตัวเดียว
อ่ะ
ทะลุ
ไม่ค่อยอ่อนไม่ค่อยเจอ
สรุปมีไหมมีไหม
อะไรนะ มีมีมีเห็นไหมกับน้าผมก็ให้
ไหนพี่ อ๋อ
อันนี้นะ
นี่
มีกี่อัน
สาเสีย
นี่นี่นี่มานี่มานี่ของที่ต้องใช้มีตัวนี้
เออมา
นี่เห็นไหมกับน้าผมก็ให้
เออเออ
โอเค
เดี๋ยวกูเอาเนื้อหมีมา
อืมเป็นไง
อ่า
แลกอีกเดี๋ยวเนื้อหมีมาให้
เอ็นตกปลาใช้แค่เฉพาะอันนี้
ดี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 
ศูนย์จุดห้า
อ่ะ
เท่านั้นอ่า
เออแล้วแล้วก็จะบอกว่า
ครับ
เออเออขอบใจไม่มีอะไรไปละ
นี่ก็ทุ่นอันนี้ทุ่นนะใส่ทุ่น
อะไรอะไรวะ
นะ <chuckles>
อ่าแล้วก็เบ็ดตา
เรียกมา
เออ
เบ็ดเนี่ยใช้อันไหนก็ได้ใช้ได้หมด
อ่ะ
เดี๋ยวเห็นเห็นถ้า
โอเค
อ่าใช้ใช้ได้หมด
เห็นคันนี้ปุ๊บเนี่ยเออคันเดียวในเซิร์ฟเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วเราลอกอ่ะ
ใช่เหรอจริงเนี่ย
เราใช้อันใหญ่อ่าลักษณะที่ต้องเตรียมอุปกรณ์นะคือตามนี้อ่ะถือเลย
เนี่ยถ้าคันเนี้ยจะเป็นคันเดียวในเซิร์ฟนะถ้ามันจะดีกว่านี้
ถือ ถือเลยครับสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
แกต้องไม่ให้คณะเมื่อกี้เนี่ย
เอาเป็ดน้ำเงินเป็ดน้ำเงินใช่ไหม
ใช่คะ
ก็นี่ไงผมก็ให้แฉลงเสียแล้วไง
อ่านั่นแหละเดี๋ยวจะไปสอนตก
เสียจะน้อยใจทำไมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
นี่นะน้าจะน้อยใจทำไมเนี่ยให้แฉลงน้าแล้ว
ไปต่อ
อ่านี่เหยื่อ เหยื่อเอาใส่เอาใส่ในเบ็ดก่อน
เรียบร้อย แล้วไงต่อ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปสอนการตกปลา มันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะคือ ไอปลาเนี่ยเราตกได้ทุกอย่างเลยแต่ทะเลเนี่ยยกเว้นปลาทูน่า
อ่า
ที่มันจะยาก
อ่า
อ่ะลักษณะนะเวลาเราหมุนเข้า เวลา scroll เมาส์เข้าหาตัวเวลาปลามันกินแล้วอะ
อ่า
scroll เมาส์เข้าเข้าหาตัวให้เรากด shift ด้วย
โอ้ กดจิบค้างใช่ไหม
นี่เซียนปลามาเองอ่ะ
กด shift แล้วก็ scroll เมาส์เข้า
เดี๋ยวนะลุง
scroll เมาส์คือ
ช้าๆลุงช้าๆแป๊บนึง
ลากเข้านะ อ่ะ
ตอนที่เอาเมาส์เข้าเนี่ย
หมุนเข้าหาตัว